เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดราม่าสะเทือนวงการธุรกิจอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่บริษัท TCG Social Media ครับได้ยื่นฟ้องแม่แอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ครับและบริษัท JKN นะฮะในข้อหายักยอกทรัพย์หลังปิดบริษัทโดยไม่แจ้งหุ้นส่วนนะฮะพร้อมกับลอยแพพนักงานเนี่ยนะครับก็กลายเป็นเรื่องราวสะเทือนในโลกโซเชียลนะฮะแล้วก็ในสังคมไทยในวงการธุรกิจอีกครั้งหนึ่งแหละครับคุณผู้ชมซึ่งหลายคนก็ตั้งคำถามครับว่าต่อจากนี้ JKN จะทำอย่างไรและแม่แอนจะกู้สถานการณ์ได้อย่างไรบ้างเนี่ยนะฮะหลายคนตั้งคำถามแบบนี้ครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรฮะติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผม
เพียงแค่หนึ่งปีหลังจากที่แอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ได้เข้าซื้อองค์กร Miss Universe ที่มีมาอย่างยาวนานมากกว่า 70 ปีโดยมูลค่า 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ